สวัสดีค่ะ มาดูข้าวกันนะคะ ข้าวหลังจากตัดแล้วค่ะ หลังจากตัดแล้วข้าวก็จะ มีน้ำแล้วข้าวก็จะมีขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีถ้ามีน้ำแช่เขาก็จะขึ้นมาไวแล้วเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ย มาทำนา ปีแรกนะคะ ก็ข้าวก็ได้ประมาณนี้นะคะ มีผักบุ้งด้วย หญ้าจะเยอะ ข้าวก็จะเริ่มเขียวแล้วนะคะ ก็ยาวไปนู่นนะคะ เก็บผักบุ้ง ข้าวมีผักบุ้งก็งาม นะคะผักบุ้งมันขึ้น บรรยากาศดีนะคะช่วงเช้า อยู่ท้องทุ่งนาบรรยากาศเขียวขจีข้าวกำลังเขียวขจี ข้าวกำลังขึ้นมาใหม่ก็มีน้ำแช่อยู่นะคะแต่ว่าน้ำก็ยังไม่เยอะนะคะ เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งแป๊บเดียวได้เยอะแยะเลย พี่สาวเก็บผักบุ้ง ตรงนี้ก็ขึ้นเขียวงามมากเลยตรงนี้ เราจะพาเดินไปดูทางนู้นนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้พามาดูนาข้าวที่ทำนะคะ ข้าวกำลังขึ้นเขียวขจีนะคะทุกคน หญ้าขึ้นเยอะ แต่ก็ตัดหญ้าออกไปแล้ว นี่นะคะ หญ้าจะรกมาก <laughs> อย่าตกคะนานะ โอ้เหงื่อท่วมแล้วร้อนมากขนาดยามเช้าอากาศดีนะคะเนี่ย ขนาดว่าอากาศดีไม่ร้อนแต่เดินได้เหงื่อเลย นี่ค่ะ ก็ชมทุ่งนาไปด้วยกันนะคะเขียวขจีตอนเช้าอากาศสดชื่น บางที่ก็บางนะคะบางที่มันก็ที่ตัดไปก็ ช่วงไม่มีน้ำนะคะพอไม่มีน้ำมันก็ ตอนที่ก่อนตัดมันเหลืองนะคะทุกคน นะคะ นี่ก็ถือว่าโอเคนะตอนตัดตอนแรกเหลืองมากเลยที่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ครั้งแรกมาทำนานะคะทุกคน ข้าวมันขึ้นไม่ทั่วตอนนั้นมันแล้งนะคะทุกคน มันแล้งแล้วก็ข้าวเหลืองแล้วก็ตัดพอตัดก็ขึ้นมาได้ประมาณนี้นะคะ